สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านอยู่ในบรรยากาศ บ้านของลุงอ๊อดนะครับ บ้านเกษตร กับเกษตรครัวเรือนวันนี้ลุงอ๊อด ให้ท่านมาดู นะครับ ลูกมะกรูดกับลูกมะนาวนะครับ ทายสิครับว่าปลูกอยู่ที่ไหน อ่านี่มะนาวนะครับมะนาวนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบลูกครับครั้งนี้ นะครับท่านผู้ชมทายสิครับ ปลูกอยู่ที่ไหนครับ ดูนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพการปลูกมะนาวนะครับ และภาพของการปลูกมะกรูด ในแก้วนะฮะ นะครับและปลูกในแก้วนั่นเอง ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับที่ลุงอ๊อดทดลองปลูก มะนาวมะกรูดในแก้วใบเล็กๆแบบนี้ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วครับ ซึ่งมะนาวและก็มะกรูดนั้นก็ได้ออกผล ตลอดเวลาเลยครับ ครั้งนี้ออกผล มากที่สุดครับคือมะนาวออกถึงสามสิบลูกในแก้วใบเดียวเกินสามสิบลูกด้วยนะครับ รวมทั้งมะกรูดนี่นับไม่ถ้วนนะครับ ก็อยากนำเสนอผลการทดลองนี้ให้ท่านได้ติดตามชมกันในลำดับต่อไปปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะนาวนะฮะ มะนาวแก้วนั้นก็ต้นก็ไปสิบลูกครับ มะนาวต้นนี้ก็เกือบสามสิบลูกนะทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งเก็บไปแล้ว นะครับก็อยากจะนำเสนอเรื่องของทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับการปลูกพืชในภาชนะน้อยสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเราสามารถที่จะ ใช้ทฤษฎีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ ลุงอ๊อดได้ทดลองการปลูกพืชในพื้นที่น้อย อย่างนี้นะฮะเห็นผลไหมฮะเยอะแยะไปหมดเลยเราใช้แก้วใบนิดเดียวนะฮะ เราไม่เจาะรูด้านที่ก้นมัน เราเจาะด้านข้าง ครับการเจาะรูด้านข้างเนี่ยครับ มันก็มีผลให้พืชเนี้ย สามารถจะชะลอการไหลของน้ำ ทำให้พืชเนี่ยสามารถปลูกในพื้นที่น้อยได้ นะครับ เขาก็มีเวลาที่จะดูดกิน น้ำให้หมดในเวลาเหมาะสมในเวลาเหมาะสมน่าจะประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงฮะซึ่งไม่มีผลทำให้รากเน่า แล้วก็แร่ธาตุจะไม่สูญเสียเลยครับ ลุงอ๊อดนำ ทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาทดลองใช้ ให้เห็นผล แล้วก็ทดลองอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว นะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นภาพจริงๆนะฮะเป็นภาพจริงๆของการปลูกมะนาวและมะกรูดซึ่งเป็นพืชสำคัญในครัวเรือนของทุกบ้าน ครับลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนจึงอยากนำเสนอให้ทุกท่านลองทดลองนะครับ การปลูกมะนาวและมะกรูดแบบนี้นะฮะไม่ใช่กิ่งตอนนะฮะเราใช้กิ่งปักดูภาพนะฮะ คนที่มาชมศูนย์การเรียนรู้ของลุงอ๊อดเนี่ยก็จะพบว่า มะนาวที่บ้านลุงอ๊อดเนี่ยใช้กิ่งปักนะฮะ กิ่งนิดๆเล็กนิดเดียวนะฮะลุงอ๊อดนำมาจุ่มกะปิ นะฮะหรือน้ำยาเร่งรากแล้วปักลงในแก้วเขาก็เติบใหญ่เรื่อยๆนะฮะจน ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับ ชมได้ใน YouTube ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับหรือใน Facebook หรือใน ไลน์ ของลุงอ๊อดก็ได้นะครับการนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เห็นผลอย่างนี้นี่เองนะครับ ท่านครับ ทุกท่านอยู่ในบรรยากาศ ที่บ้านลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ บรรยากาศหอมและก็สดชื่นอย่างนี้ ทราบไหมครับนี่ต้นอะไร นี่ต้นโมกครับออกดอกแม่ตลอดเวลาเลยครับ เห็นไหมครับ การปลูกต้นโมกไม่แปลกหรอกครับใครๆก็ปลูกได้ แต่ที่แปลกก็คือ การปลูกโมก ในกระถาง แบบทฤษฎีใหม่นะครับทฤษฎีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับคือการปลูกโมกในกระถางแบบไม่เจาะรูที่ก้นนะครับเจาะรูด้านข้าง เพื่อที่จะชะลอการไหลของน้ำ เพื่อให้ต้นโมกหรือต้นไม้ผลไม้รากไม้ต่างๆได้มีเวลาดูดกิน เหมาะสม ไม่ใช่ว่าเจาะรูที่ก้นแล้วลดน้ำก็ไหลออกหมดแร่ธาตุก็ออกไปด้วย ทฤษฎีทฤษฎีนี้ลุงอ๊อดนำมาใช้ทดลองกับโมกและต้นไม้อีกนานาชนิด ปีนี้เฉพาะต้นโมกนี้นะครับผลการทดลองปีที่สาม เชิญชมเลยนะครับ สามปีผ่านไปไวเหมือนโกหก กระถางนิดเดียวไม่เจาะรูที่ก้นกระถางนะครับ เจาะที่ไหนครับ เจาะด้านข้าง เวลาเรารดน้ำพอดีน้ำจะไม่ไหลออกแม้แต่หยดเดียว นะครับแร่ธาตุก็ไม่ไหลออกด้วย มันมีผลให้โมกเจริญเติบโตสามปีโดยที่ ใช้พื้นที่นิดเดียวเองครับและดีไม่ดีนะอาจจะไปถึงห้าปีหรือสิบปีก็ได้ สิ่งที่พิเศษสุดก็คือ เราสามารถจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้นะฮะย้ายบ้านย้ายเอาโมกย้ายไปด้วยหรือจะทำเป็นม่านกั้นสถานที่นี่อย่างนี้นะโต๊ะหินความเป็นส่วนตัวหรือไปตกแต่งรีสอร์ทสถานที่ราชการหรือต่างๆ ความหอมของโมกทำให้เรามีอารมณ์ที่อ่อนโยนนะครับเสียงนกแหมสายลมที่พัดความสดชื่นนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีพื้นดินสบายเลยครับนำทฤษฎีของลุงอ๊อดไปใช้ ลุงอ๊อดคิดเองไม่ได้หรอกครับลุงอ๊อด ได้ทฤษฎีนี้มาจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับทฤษฎีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอประมาณมีเหตุผลจนเกิดความสำเร็จนี้ครับมีภูมิคุ้มกัน นะฮะเห็นไหมครับแม่ออกตลอดเวลาแล้วก็หอมซะด้วยสิ ถ้าใครมีกระถางที่เจาะรูที่ก้นไม่เป็นไรครับทำแบบนี้ฮะเอาถุงพลาสติกรองก้นก็สามารถที่จะเก็บน้ำไว้ที่ก้นกระถางนะครับเพื่อให้พืชได้มีเวลาดูดกิน นะ ชั่วโมงสองชั่วโมงเขาดูดกินหมดแร่ธาตุก็ไม่สูญเสีย ประหยัดน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่แหละครับพอพอประมาณพอเพียง จนเกิดผลสำเร็จอย่างนี้สวัสดีครับ